ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Zeldom นะครับผม เนื่องจากตอนนี้ Vindictus ได้ทำการอัปเดต patch ใหม่ เป็น patch ที่อัปเดตล่าสุดคือ patch raid boss ตัวใหม่ season 3 episode 2 เป็น patch ใหม่ ทีนี้เนี่ย Nexon เนี่ยได้ทำการแก้ไขตัวไฟล์ client vindictus.exe เนี่ย เขาแก้ไขไม่ให้เราเข้าเกมแบบเดิมได้แล้ว ทีนี้เนี่ยถามว่าตอนนี้เราจะเข้าเกมได้ยังไง ก็วิธีการเข้าเกมง่ายๆนะครับผมสำหรับผมจะแบ่งอันนี้เป็น2ส่วนคือส่วนแรกคือสำหรับคนที่ติดตั้งใหม่ กับส่วนที่2คือสำหรับคนที่ติดตั้งเกมไว้แล้วนะครับผมติดตั้งเกมไว้แล้ว แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ติดตั้งเกมไว้แล้ว แต่ว่าย้ายโฟลเดอร์เกมไม่ได้ติดตั้ง คือเหมือนกับว่าอาจจะดาวน์โหลดเกมจาก Nexon Launcher มา แล้วย้ายโฟลเดอร์เกมไปไว้โฟลเดอร์อื่น หรือไม่ได้ดาวน์โหลดเกมจาก Nexon Launcher นะครับผมอันนี้ก็จะมีปัญหา คือผมขอเข้าสู่ขั้นตอนแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือสำหรับคนที่ติดตั้งใหม่ เพิ่งเคยมาเล่นแล้วเข้ามาดูนะครับผม วิธีก็คือคุณต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์เกม vindictus.nexon.net ก่อนนะครับผม แล้วคุณก็สมัครสมาชิกตามปกตินะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้โชว์รายละเอียดมากนะครับ ก็สำหรับคนที่ <coughs> ต้องการสมัครสมาชิกใหม่ก็กด sign up แล้วก็เพราะว่าการที่จะดาวน์โหลดเกมได้เนี่ย คุณต้องดาวน์โหลดเกมผ่าน Nexon Launcher คุณต้องมี username password ของเกมนี้ก่อน แน่นอนแหละ ก็คือเราจะเล่นเกมนี้เราก็ต้องมี username password ถูกไหมต้องมี account ก่อนใช่ไหมฮะ ก็คุณต้องกด sign up แล้วก็ sign up ไปตามปกติครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไร <coughs> อย่างที่สองก็คือคุณต้องดาวน์โหลดตัว Nexon Launcher มาติดตั้งในเครื่อง ด้วยการกดปุ่ม Play Now นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตั้งเลยเนี่ย ให้กดคลิกที่อันซ้ายนี่ครับ Download the launcher and start playing game นะครับผม มันจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ Nexon Launcher ขึ้นมา ก็ติดตั้งนะครับผม ติดตั้งให้เรียบร้อย พอติดตั้งเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเข้า Nexon Launcher เพื่อดาวน์โหลดเกม แต่ว่าก่อนที่คุณจะดาวน์โหลดเกมได้ มันจะให้คุณล็อกอินซะก่อนนะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวนะ หลังจากที่คุณล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณกดไปที่เกม Vindictus นะครับผม แล้วกดปุ่ม Play Game มันจะเป็นการดาวน์โหลดเกม มาไว้ในเครื่องคุณโดยผ่าน Nexon Launcher นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> ตอนนี้ผมติดตั้งเกมไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่โชว์ มันก็จะไม่มีอะไร แค่คุณกด Play Game มันก็จะดาวน์โหลดมาเลย สำหรับคนที่ต้องการ เก็บไฟล์เกม ไว้ คนละที่หรือว่าเอาไว้ แยก Drive ต่างหาก ไม่ต้องการลงไว้ใน Drive C เนี่ย เพราะว่าปกติแล้ว Nexon Launcher เนี่ยมันจะสร้าง default folder ไว้ใน Drive C นะครับ คุณสามารถย้ายที่ได้ด้วยการกดที่ขวาบนที่เป็น 3 ขีด แล้วกด setting แล้วให้คุณย้ายไป change กดคลิกที่ change folder นะครับ แล้ว ย้ายไปในโฟลเดอร์ที่คุณต้องการ อย่างเช่นคุณจะลงไว้ใน Drive D หรือว่า Drive E Drive F อะไรก็แล้วแต่คุณอันนี้แล้วแต่ว่าคุณอยากเก็บไว้ไหน เราค่อยกด play game มันจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับผม หลังจากที่คุณดาวน์โหลดเกมมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณลองกด play game เลยเนี่ย คุณจะยังเข้าไม่ได้แน่นอนแหละ เพราะว่าคุณต้องทำการมุดก่อนเหมือนเดิม สิ่งที่ต้องใช้จะมีอยู่ 3 โปรแกรม 2 โปรแกรม ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Your-Freedom กับอีกโปรแกรมคือโปรแกรมที่ชื่อว่า ProxyCap หรือ Proxifier นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ให้เข้าไปดาวน์โหลดใช้ได้เลย มาถ้าเป็นสำหรับคนที่ใช้ Windows 32 บิต คุณต้องใช้ ProxyCap เวอร์ชัน3.24 สำหรับคนที่ใช้ Windows 64 บิต คุณต้องใช้ ProxyCap เวอร์ชัน4.05 นะครับผม อย่าดาวน์โหลดผิดเวอร์ชันนะ เพราะว่า มันจะใช้ไม่ได้ หลังจากที่เราก็คุณก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม ProxyCap มาแล้วมาติดตั้งให้เรียบร้อย นะครับ พอคุณติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณใส่คีย์ไป restart คอมอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมใส่คีย์นะ เพราะถ้าไม่ใส่คีย์มันใช้ไม่ได้นะ ProxyCap มันจะ disable อยู่ คือหลังจากที่คุณติดตั้ง ProxyCap ปุ๊บ ให้คุณ restart คอมหนึ่งรอบ พอกลับมาที่หน้า desktop ปุ๊บ ให้คุณใส่คีย์โดยการกดคลิกขวาแล้วกด about ProxyCap แล้ว enter key ใส่คีย์ให้เรียบร้อย กดโอเค แล้ว restart คอมอีกหนึ่งรอบเพื่อความชัวร์ พอ restart กลับมาแล้วปุ๊บเนี่ย ให้คุณคลิกขวาไปที่ preference นะครับผม แล้ว add proxy ตัวนี้ลงไปนะครับ type sock 5 host 127.0.0.1 port 1080 แล้วกดโอเค แล้วย้ายไปที่ rules ย้ายไปที่ rules นะครับ อย่างแรกคือให้ add ไฟล์ vindictus.exe ไฟล์ vindictus.exe เนี่ย คือมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณเลือก library ไว้อะอย่างหรือว่าถ้าเป็น default เนี่ย มันจะอยู่ที่ drive C Nexon Library Vindictus App Data ENUS แล้วก็ vindictus.exe นะครับผม <coughs> ให้ add โดยการเลือก rules action เลือก redirect อันแรกไม่ต้องเปลี่ยนอะไร application เนี่ยให้เลือก specify แล้วเลือกไฟล์ vindictus.exe นะครับผม transport ใช้จริงๆ มันติ๊กแค่ TCP ก็ได้ แต่เพื่อความชัวร์ก็ติ๊กไปทั้ง 2 อัน ทั้ง TCP และ UDP นะครับผม ส่วน destination port range ให้เลือกให้ใส่เลข 80 ลงไป เลขเดียวแล้วกดโอเค อันนี้จะเป็นการเสร็จ 1 อัน ส่วนอันที่ 2 เนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลยกับอันแรก เพียงแต่ว่าตรงแพ็80เนี่ยให้เราใส่ 27015 แล้วกดโอเคนะฮะ ถ้าไม่ทันก็ใช้ pause วิดีโอดูเอานะครับ ส่วนที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากเราจะมุดตัวเกมแล้วเนี่ย เราต้องทำการมุดตัว Nexon Launcher ด้วยนะครับผม ถ้า Nexon Launcher เปิดอยู่ ผมแนะนำว่าให้ปิดก่อน โดยการ exit ให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้ add ไฟล์ nexon runtime.exe ลงไปด้วย nexon runtime.exe อยู่ที่ไหน ปกติแล้วตาม default เนี่ยมันจะอยู่ใน drive C Program Files x86 Nexon Nexon Launcher Nexon runtime.exe นะครับ ถ้าคุณย้ายโฟลเดอร์ในการติดตั้ง คุณก็ต้องหาเอาเองว่าคุณไปติดตั้งที่ไหนนะครับผม แต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าคุณลง Nexon Launcher แล้วคุณไม่ได้เปิด Nexon Launcher ขึ้นมาก่อน มันจะไม่มี Nexon Runtime ขึ้นมาให้คุณกดนะครับ ครั้งแรกที่คุณติดตั้ง Nexon Launcher คุณต้องเปิดโปรแกรม Nexon Launcher ก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อให้มันอัปเดตโปรแกรมนะครับผม มันถึงจะมี nexon runtime.exe ขึ้นมาให้เลือก กด Open ปุ๊บ แล้วก็ตรง destination port range ให้ใส่เลข 443 แล้วกดโอเคนะฮะสำหรับใครที่ไม่ทันก็อย่าลืมก็ pause วิดีโอไว้นะครับผม ผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับผม เรียบร้อย อย่างที่ 2 ก็คือคุณต้องดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Your-Freedom ขึ้นมานะครับผม <coughs> เข้าไปที่ www.yourfreedom.net เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ใน description ทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลด เลือก <coughs> อะไรก็ได้ของอันแรกเป็น Windows Full Installer ดาวน์โหลดมาติดตั้งนะฮะ หรือว่าจะโหลดเป็นตัว Java Archive ก็ได้ ลองดูนะครับ ได้ 2 ตัว ดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อย อย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับผมสำหรับคนเดี๋ยวผมจะมีอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่า Your-Freedom สำหรับบางคนเนี่ยมันจะไปค้างอยู่ที่หน้า Search Server เดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาคือคุณเปิดโปรแกรม Your-Freedom ขึ้นมานะครับ ไปที่ config นะครับ ไปที่ use wizard กด next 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 เลือกแค่นี้พอ 3 อันแรก แล้วกด เพราะว่ามันจะได้ search server เร็วหน่อย แล้วก็ next แล้วก็รอ <coughs> ระหว่างนี้มันจะทำการ search server เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ได้เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเหลืออยู่ 3 เลข คือ 16 17 แล้วก็ 20 นะครับ IP address มันจะเป็น EMS 16 EMS 17 แล้วก็ EMS 20 EMS 1617 เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะตั้งอยู่ที่อเมริกา ส่วน EMS 20 เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะตั้งอยู่ที่แคนาดา คุณสามารถใช้ได้แค่ 3 อันนี้เท่านั้น มันจะมีเซิร์ฟเวอร์อีกอันหนึ่งคือ EMS 01 EMS 01 เนี่ย มันสำหรับคนที่ต้องจ่ายเงินให้ Your-Freedom เท่านั้นถึงจะใช้ได้เป็น Premium Server นะครับผม คือเมื่อก่อนมันใช้ได้แหละ แต่เดี๋ยวนี้มันก็นะ เก็บตังค์แล้วก็ย้ายไปใช้อันอื่น อาจจะช้ากว่า แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คนที่ใช้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอให้มัน search ให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ดาวน์โหลดโปรแกรม Your-Freedom มาจากในเว็บไซต์ แล้วติดที่หน้านี้ คือ search แล้วไม่ขึ้นเซิร์ฟเวอร์หน้านี้เนี่ย ให้คุณเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่าง ให้คุณไปดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่ามาติดตั้งนะครับ แล้วก็มาทำเหมือนเดิมก็คือตามขั้นตอนที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะ จากนั้นเนี่ยพอขึ้นเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณกดที่ country ก็ได้ sort มันจะเป็นการ sort ตามประเทศ มี 16 17 เนี่ยอันเนี้ย2อันเนี้ยใช้ได้อ๋อมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วย 26 ผมไม่ได้เข้านาน น่าจะใช้ได้หมดนะ 16 17 26เนี่ยใช้ได้แล้วก็มีแคนาดา 20 ใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ที่เลข 26 ดูก่อนเพราะว่ามันเป็นเลขใหม่ที่ผมยังไม่เคยลองเลข 26 กด next ใส่ username password ที่สมัครไว้ที่หน้าเว็บ Your-Freedom Save and exit นะครับแล้วกด save and exit แล้วกด start connect ถ้าประตูเปิดอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้เรียบร้อยนะครับผมให้เราลองเช็คไปที่แถบ message ด้านบนด้วย ดูว่ามีตัวหนังสือสีเหลืองหรือสีแดงไหม ถ้ามันไม่มีตัวหนังสือสีเหลืองหรือสีแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่า Your-Freedom ทำงานได้ปกตินะครับ จากนั้นเนี่ย <coughs> ให้เราเข้าไปที่ Nexon Launcher นะครับผม เปิดโปรแกรม Nexon Launcher ขึ้นมา กดคลิกที่ Vindictus กด Play Game มันจะทำการเช็ค patch นิดนึงนะครับ ถ้ามุดถูกต้องเนี่ย มันจะไม่ขึ้นว่า restrict area นะครับ ถ้าเซตทุกอย่างถูกต้องมันจะไม่ขึ้น มันจะทำการดาวน์โหลด patch ผ่าน Nexon Launcher แล้วมันก็จะรันเกมให้ตามปกติ อันนี้พอดีผมอัปเดตเกมไว้แล้ว มันก็เลยไม่มีเช็ค patch ขั้นตอนเช็ค patch ให้ดูนะครับ เข้าเกมตามปกติ แล้วไม่ต้องเลือก ต่อไปคือไม่ต้องล็อกอินในเกมอีกแล้ว ไม่ต้องล็อกอินในเกมอีกแล้ว เพราะว่าเราล็อกอินผ่าน Nexon Launcher แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องล็อกอินในเกมอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วเข้าไปเลือกตัวละครเล่นได้เลยนะครับ East West Australia นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆสำหรับคนที่ติดตั้งใหม่ ผมออกก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ติดตั้งใหม่นะฮะ เข้าตามนี้ให้ถูกต้องก็จะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่ติดตั้งเกม Vindictus เอาไว้คนละที่ หรือว่าอยากทำการย้ายโฟลเดอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก่อนที่คุณจะกด play game นะครับ คือพอคุณเปิด Nexon Launcher ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ย กดที่ Vindictus เนี่ย คุณอย่าเพิ่งกด play game นะครับ คุณอย่าเพิ่งกด play game ให้คุณเลือกไปที่ setting ก่อน แล้วทำการ change folder ของ library Nexon Library ไปอยู่ในโฟลเดอร์เกม ไปที่ที่โฟลเดอร์เกมอยู่นะครับผม ในโฟลเดอร์เกมเนี่ย ตามปกติแล้ว รูปแบบมันจะอยู่ในรูปแบบของ ปกติแล้วเนี่ย ใน library ที่มัน <coughs> ที่ Nexon สร้างเนี่ย มันจะอยู่ใน Drive C Library แล้วก็เกม Vindictus ถูกป่ะครับ C Nexon Library เกม Vindictus ถ้าเราเอาเกมติดตั้งไว้ที่ Drive D Doc หรือไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะ สมมุติว่าเราใส่ไว้ในไดสมมุตินะครับ เกม ได C เราใส่ไว้ในเกมนะครับ ใส่ไว้ในนี้ ให้คุณย้ายเลือก change folder ไปที่ C แล้วก็เกมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้กดโอเคนะ ผมขี้เกียจมานั่งเซตใหม่ เสียวนะฮะ เลือก C เกมแล้วกดโอเคไปนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้สร้างโฟลเดอร์เกมขึ้นมาเลย Vindictus ให้สร้างเหมือนกับ เดี๋ยวนะ <coughs> ไปที่สร้างโฟลเดอร์ไว้ว่า สร้างโฟลเดอร์เกม Vindictus เข้าไปข้างในอีกอันหนึ่ง สร้างโฟลเดอร์ไว้ App Data เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราย้ายเกม ให้เรา คือภายในโฟลเดอร์ App Data เนี่ย มันจะต้องมีโฟลเดอร์ enus คือโฟลเดอร์ตัวเกมนี้อยู่ ต้องอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ แล้วพอหลังจากที่เราเซตเสร็จแล้วอ่ะ ให้คุณค่อยกด play game นะครับผม ให้กด play game สำหรับคนที่ข้ามมาดูขั้นตอนนี้เลย โดยที่ไม่ได้ดูวิดีโอในขั้นตอนแรก คุณต้องเข้าไปเพิ่ม rules ใน ProxyCap หรือ Proxifier ด้วยนะครับผม ให้เพิ่มไฟล์ที่ชื่อว่า nexon runtime.exe กับ port 443 nexon runtime.exe เนี่ย มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Nexon Launcher นะครับ ก็กดคลิกขวาที่ Nexon Launcher บน Desktop Open File Location อยู่นี่ คือไม่ว่าคุณจะไปติดตั้งไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ตัว Nexon Launcher เนี่ยไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณเข้าไปหาไฟล์ Nexon Runtime ให้เจอ จากนั้นก็เข้าเกมได้ตามปกติก็เปิด Your-Freedom Start Connection แล้วก็เข้าเกมผ่านตัวกด Play Game เข้าเกมได้ตามปกติเลยนะครับผม ยังไงถ้าใครมีปัญหาอะไรเข้าเกมไม่ได้ ลองแวะเข้ามาที่ www.facebook.com/groups/ขับแซบ นะครับผม ในนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มของกิลด์ผมเอง ก็จะมีข้อมูลต่างๆ คอยอัปเดต คอยให้ความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ใครติดปัญหาอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย แล้วก็ถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาตอบนะฮะ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยบางทีผมทำงานอาจจะไม่ว่าง ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเข้าไปที่กลุ่มของกิลด์ผมขับแซบแล้วเข้าไปโพสต์สอบถามได้เลยเต็มที่นะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวิดีโอว่าจะทำสั้นๆนี่ก็ 20 นาทีนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าไปเล่นเกมได้ แล้วก็เจอกันในเกมก็อย่าลืมทักกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมกันมา แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ